สวัสดีครับผมสำหรับใครที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง BMX นะฮะ จักรยาน BMX คือจักรยาน เล่นท่า Extreme นะครับผมซึ่งมีหลากหลายประเภทให้เลือกใช้เลือกเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงจักรยาน BMX Street นะครับผม ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดประกอบหรือ คนที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมก่อนจะย้ายมาเล่นนะฮะ ก็จะมาให้คำแนะนำเรื่องอะไหล่อุปกรณ์ รถหนึ่งคันเนี่ย งบแต่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แบบว่าสเปคดีๆเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของตรงนี้นะฮะ มาเริ่มที่อย่างแรกนะ รถ BMX นะอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะว่าอะไรชื่ออะไรเรียกยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนมาบอกกันด้วยเลย ผมขออนุญาตเปลี่ยนปรับเลนส์แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับผม มาแล้วครับ โอเคมาเรามาทำความรู้จักส่วนต่างๆของจักรยาน BMX กันดีกว่านะฮะ ส่วนแรกเลยนะครับสำคัญนี่คือเฟรมจักรยาน BMX นะฮะเขาเรียกว่าส่วนนี้ว่าเฟรมนะฮะเฟรม นะตัวเฟรมซึ่งตัวเฟรมที่แนะนำก็คือ เป็นเฟรม chromoly จะดีที่สุดนะฮะแต่สำหรับมือใหม่ก็อาจจะเล่นเป็นโครงเหล็กแบบเหล็ก high ten อะไรพวกนี้นะฮะก็คือแบบว่าซื้อรถมาแบบ complete ที่ว่าตัวที่ไม่ใช่เป็นตัวโปรมากจะเป็นเหล็ก high ten นะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นเหล็ก chromoly เหล็ก chromoly มีความยืดหยุ่นมากกว่านะฮะแล้วก็แข็งแรงมากกว่า ก็ควรใช้เป็น chromoly นะควรใช้เป็น full chromoly เลยนะครับ อย่างแรกนะคือเฟรมเขาเรียกว่าเฟรม <laughs> ใช่ครับเขาเรียกว่าเฟรม อันดับต่อมาครับ นี่คือตะเกียบนะหรือที่เราเรียกว่าตะเกียบนั่นเองนะ เรียกว่า fork นะ ตะเกียบ ต่อมาชุดถ้วยคอตรงช่วงนี้นะชุดถ้วยคอฝาปิดคอ นะเรียกว่า headset นะฮะ headset BB bearing นะครับผม ช่วงต่อมาตัวนี้เป็นแหวนรองนะซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไร ต่อมาตรงนี้ครับเรียกว่า stem นะ stem คือตัวจับคอนะจับแฮนด์ นะ stem ซึ่งก็มีหลากหลายขนาดหลากหลายแบบให้เลือกใช้มีทั้งเตี้ยทั้งสูงทั้งยกทั้งต่ำ ก็เลือกใช้ตามความชอบ นะครับ ต่อมาคือ handlebar นะฮะหรือเรียกว่า bar นะครับผม ก็เป็น chromoly ซึ่งจะมีหลายไซส์ตามคนชอบเช่นกันนะฮะ ต่อมาคือ grip หรือปลอกแฮนด์นั่นเองนะฮะ ก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายดีไซน์นะให้เลือกใช้กัน โอเคมาในส่วนต่อไป ส่วนนี้เรียกว่า rim นะฮะหรือขอบล้อนั่นเองนะฮะขอบล้อที่แนะนำควรเล่นเป็น2ชั้นนะฮะขอบ2ชั้นจะมีความทนมากกว่าขอบชั้นเดียวแต่ข้อเสียก็คือจะหนักกว่าและราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่า ต่อมาครับผมเรียกว่า hub หรือดุมนะฮะ hub ดุมนะฮะดุมหน้าก็คือ front hub นะฮะ front hub อันนี้ก็จะเป็นประเภทดุมแบบ female นะซึ่งจะเป็นดุมแบบน็อตตัวผู้ขันอัดเข้าตัวดุมนะครับก็จะเรียกว่า female ซึ่งจะมีความแข็งแรงมากกว่าแกนตัวผู้นะ ต่อมา นี่ครับ ตัวนี้กันเลยตัวนี้คือ peg นะ peg ตัว peg ก็คือเอาไว้ขึ้นเหล็กขึ้นกายยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้เล่น ส่วนตัวนี้ต้องมีเลยครับสำหรับคนเล่น peg hub guard ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า hub guard ก็คือเป็นการ์ดของตัวดุมนะฮะ แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นของ G Sport ก็จะกว้างหน่อยซึ่ง กันซี่ลวดด้วยในตัวนะครับ ตัวนี้ใครเล่น peg ต้องมีเลยนะฮะไม่งั้นซี่ลวดดุมพังยับแน่นอนครับ ต่อมาครับผมใช้ หรือว่ายางนะครับ ยางก็จะมีตั้งแต่ขนาด 1.75 1.95 2.0 2.35 และ 2.4 นะครับ ซึ่งก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมตามการใช้งานครับ ต่อมานี่เลยครับ ซี่ลวด ซี่ลวดเราเรียกว่า spoke นะซึ่งถ้าผมออกเสียงผิดหรือยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ spoke หรือซี่ลวดนะถ้าจะให้ดีแนะนำว่าเป็นสแตนเลสจะเบาและทนกว่า แบบเหล็กนะครับ ต่อมาครับผมเป็นขาจานหรือที่เราเรียกกันว่า crank นะครับ crank ซึ่งจะมีหลากหลายประเภทมาก crank แบบนี้คือ3ชิ้นนะฮะ crank 3ชิ้นความยาวก็จะมีให้เลือกใช้ตามสรีระของผู้ขับนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายรูปทรงหลากหลายดีไซน์นะ ต่อมาบันไดหรือ pedal นะครับ ซึ่งก็มีหลายแบบหลายดีไซน์เช่นกัน ต่อมาคือ C port นะหรือว่า หลัก R นั่นเองนะครับต่อมาคือ R หรือ C นะครับ เป็นเบาะนะฮะซึ่งก็มีหลากหลายทรงหลากหลายดีไซน์นะครับ ต่อมาครับผมเขาเรียกว่า driver นะครับคือตัวขับนะตัวขับก็คือฝั่งนี้ นะครับคือตัวขับซึ่งจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ส่วนใหญ่ standard มาจากโรงงานจะเป็นฝั่งขวาแล้วจะเป็นดุมแต่งที่สามารถสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า rear hub rear hub ก็คือดุมหลัง ขับขวานะครับ นี่ก็ hub guard นะฮะ peg ซึ่งอธิบายไปแล้วนะครับซึ่งก็อุปกรณ์มันก็ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับถ้าพูดถึงถ้าเราพูดแบบเจาะจงเป็นชิ้นเป็นชิ้นผมลืมไปเลย ส่วนต่อมาคือนี่ครับชุดกะโหลก BB นะฮะเราเรียกว่า mid BB นะครับ หรือว่าเราเรียกว่ากะโหลกนั่นเองนะฮะ ต่อมา ขอพลิกรถครับ พลิกรถเลย ส่วนต่อมาอันนี้ครับ chain หรือโซ่นั่นเองนะโซ่ก็จะมีหลายประเภทเช่นกัน เช่น full link half link นะครับ แล้วก็โซ่แบบมันจะมีปลีกย่อยคือ one speed single speed อะไรพวกนี้ แต่อย่าง BMX เป็น single speed นะครับ ใช้ความเร็ว แบบไม่มีเกียร์นะครับ เพราะฉะนั้นการจะเลือกโซ่สักเส้นก็ควรเลือกโซ่ที่ดี นะฮะ จะได้ไม่ขาดนะครับผม ต่อมาเป็น sprocket นะ sprocket คือใบจานนั่นเองนะ ใบจานมีตั้งแต่ Flatland ก็จะมีตั้งแต่ 18 นะ 18 23 25 28 33 ซึ่งก็มีเยอะมากครับ แล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าเป็น standard BMX ควรจะอยู่ที่ 25 ถึง 28 หรือชอบหนักๆก็ 30 33 นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น ECAT นะฮะ30 เอ้ย 18 ฟันนะครับผม โอเคก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไหล่ ดีๆ ประกอบรถดีๆสักคันเนี่ย ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคครับ ขออนุญาตถอดเลนส์ซูมนะฮะ พอดีว่ามันเบลอนะครับ โอเค เราจะมาดูอะไหล่โดยรวมนะฮะ ว่ารถดีๆสักคันเนี่ย ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับ มาที่อันดับแรกเลยฮะ เฟรม ไอ้แฮนด์นะ แฮนด์ full chromoly ราคามือหนึ่งที่ถูกที่สุดในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะฮะ นั่นคือราคาที่ถูกและจับต้องได้นะ มีแบรนด์นะครับผม ควรใช้เป็นแฮนด์ chromoly นะ เพราะว่ามันทนนะฮะ แล้วก็ไม่เสียองศาง่ายๆ โอเค แฮนด์นะ อย่างประกอบอย่างเบาๆก็คือ 1,200 แต่ถ้าเราอยากได้แบบอย่างเทพๆไปเลยก็อยู่ที่ประมาณ 2,400 หรือ 2,800 ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงครับ ยิ่งเป็นแฮนด์แต่งยิ่งสูงนะฮะ ต่อมาปลอกแฮนด์ตัวนี้ไม่แพงครับผม ประมาณ 350 บาทนะครับ ซึ่ง เป็นของดีนะแบรนด์ดีคุณภาพ ปลอกแฮนด์เนี่ยจริงๆแล้วแต่ความชอบเลยครับ มีตั้งแต่ 200 350 450 700 ก็มีสั้นมียาวแล้วแต่ความชอบครับ ต่อมา stem นะ หรือคอจับนะ ราคาเนี่ยมีตั้งแต่ 1,000 1,200 1,500 2,000 ยัน 3,000 เลยก็มีนะครับผม แต่ถ้าอย่างดีๆหน่อย อย่างตัวนี้ก็ประมาณ 1,200 บาทครับผม นะฮะขั้นต่ำประมาณ 1,200 นะ แล้วก็ชุดถ้วยคอมือหนึ่งจะอยู่ที่ 900 1,000 จนถึง 1,500 นะครับ ซึ่งไม่เกินนั้นอาจจะไม่ถึงด้วยนะครับ ชุดถ้วยคอดีๆ ก็นั่นแหละประมาณ 1,100 เริ่มต้นที่ ต่อมาครับผมตะเกียบครับผมตะเกียบของเรา อย่างดีๆก็ต้องมี 4,000 กว่าบาทขึ้นไปนะ แต่อย่างตัวนี้เป็นตัวแต่ง แต่ว่าราคาเบาหน่อย ตัวนี้อยู่ที่ 2,200 ครับผม ตัวนี้ก็ทนๆครับ เพราะว่า drop out 6 มิลนะฮะ6มิลลิเมตร offset 30 นะครับ เป็นสีโครเมียม ตัวนี้1,400เอ้ย2,400เพราะว่าเป็นสีโครเมียมนะครับ ต่อมายางครับผม Shadow Contender ตัวนี้เส้นมือหนึ่งอยู่ที่ 950 บาท ซึ่งราคายางทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ มีเริ่มตั้งแต่ 750 700 700 750 แล้วก็มี 900 1,000 นะจนถึง1,200 1,400ก็ว่าไปแล้วแต่แบรนด์และยี่ห้อนะ แต่ที่กลางๆก็อยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาทครับผม หรือ 1,000 ตีว่า 1,000 เลยก็ได้ครับ เส้นละพันคุ้มๆใช้ยาวๆ ต่อมาเป็นขอบล้อฮะ อย่างดีๆหน่อยก็อยู่ที่ประมาณวงละ 2,000 ขึ้นไปครับผม ซึ่งจะใช้แบรนด์อะไรก็ได้ ที่อยู่ในเครือที่ว่าคุณภาพหน่อยนะครับ โอเค ต่อมา hub guard ก็แล้วแต่ความชอบเช่นกันครับ บางดุมก็จะมี hub guard แถมมาด้วย แต่ว่าค่อนข้างจะเล็กฮะกันได้แค่ดุม ผมเลยใช้ของ G Sport แทน เพราะว่ามันครอบซีลวดด้วยนะฮะ ต่อมาครับผม ดุมหน้าแบบ female ขั้นต่ำราคา 2,000 ครับผม จนถึง 2,500 ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ส่วนเป๊กก็แล้วแต่ความชอบเลย ราคาเริ่มต้นที่คู่ละ 500 จนถึงข้างละ 500 ขึ้นไปนะครับ ต่อมาเฟรมครับผม เฟรมเนี่ยเราสามารถหาซื้อมือสองก็ได้นะครับ หรือว่าเราซื้อมือหนึ่งของแต่ง ถ้ามือหนึ่งของแต่งราคาเริ่มต้นที่ 9,500 จนถึง หมื่นกว่าบาทหรือเกินกว่านั้นก็มีครับ ซึ่งเฟรมนี่เป็นหัวใจของรถเลยฮะ จะแข็งแรงไม่แข็งแรงเล่นดีไม่ดีก็อยู่ที่ฝีมือ 60 อยู่ที่เฟรมอะไหล่รถ 40 <laughs> โอเค ต่อมาขาจานครับ ขาจานอย่างดีๆต้องมีเท่าไหร่ ราคาเนี่ยต้องมีเท่าไหร่ ขาจานอย่างดีๆนะ ราคามีตั้งแต่ 4,500 จนถึง 5,800 นะครับ ก็แล้วแต่แบรนด์และความชอบนะครับ ก็ราคาถ้าอย่างแบบสเปคโปรไปเลยก็มี 5,800 5,900 นะฮะ ต่อมาครับผม เบาะครับผม เบาะนี่เป็นอย่างท้ายๆเลยที่ว่าราคาจะไม่แรงมากเลยนะครับ จะหนีกันไม่มากเลย อย่างตัวนี้นะฮะ1,400นะครับ ไม่แพงมาก ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ใบละ 500-600 ก็คือของมือหนึ่งนะแต่จะเป็นโครงพลาสติกล้วนเลยนะฮะ 500-600 จนถึง 1,500 1,700 1,800 ก็แล้วแต่แบรนด์นะครับ ส่วนหลักอานนี้เริ่มต้นที่ประมาณ650 บาทนะฮะ อย่างดีๆก็ 1,000 นะครับ หลักอาน ต่อมาครับผม เป็นดุมหลังดุมหลังก็จะราคาแรงๆกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะฮะราคาดุมหลังเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 4,800 นะสำหรับดุมดีๆของแต่งเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 4,800 จนถึง 5,000 6,000 นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่แบรนด์เช่นกัน ต่อมาบันไดครับผมบันไดตัวนี้ Shadow Sure Face นะครับ บันไดตัวนี้เริ่มต้นที่ 350 บาท เอ้ยไม่ใช่นะมันปลอกแฮนด์ตัวนี้ 600 ครับผม ตัวนี้ 600 Shadow Sure Face นะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายแบรนด์เหมือนกันฮะ หลากหลายแบรนด์ที่ทำดีไซน์แล้วแต่อย่างผมชอบ slim ก็เลยจัดตัวนี้มานะ ตัวนี้ก็ slim บางๆ น้ำหนักเบานะ จริงมันน้ำหนักมันก็ไม่หนีกันมากฮะ แต่ก็โอเค ผมชอบแบบบางๆ ชอบแบรนด์ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> โอเค ต่อมาครับ ต่อมาเลยครับ โซ่ครับผม โซ่นี่น่าจะเป็นโซ่ที่ดีที่สุดของ BMX แล้วครับในตอนนี้ Shadow Interlock Supreme นะฮะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้ครับ เนื่องด้วยว่าข้อมันหนานะฮะ หนามาก หนากึกๆเลยนะครับ โซ่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาท แต่ถ้าโซ่อย่างปกติที่ว่าโซ่โปรนะฮะทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ ประมาณนี้ 1,000 ต้นๆ 1,200 นะครับ แต่ตอนนี้มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขาเพราะมันทำมาหนาหนามากทำมาเป็นแบบทนๆใช้ยันลูกบวชนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,800 นะ ตัวนี้ ส่วนใบจานนะ ใบจานตัวนี้มันแถมมากับขาจานนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ทราบราคา แต่ถ้าราคาจริงๆเนี่ย มันเริ่มต้นที่ 1,000 จนถึง 2,500 3,000 เลยนะครับ ใบจาน ซึ่งก็แล้วแต่แบรนด์อีกเช่นกัน ก็จะมีใบจานกาด ใบจานปกตินะครับ ก็มีหลากหลายแบบ ใบจานอลูมิเนียม ใบจานเหล็กอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเหล็กก็จะถูกหน่อยนะ แต่ก็จะหนักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปโดยรวมนะ รถคันนี้ งบประมาณเท่าไหร่ เอาแค่ของแต่งก่อนเลยพอ เอาแค่ของแต่งนะ ปลอกแฮนด์นะ 350 แฮนด์ตัวนี้ 2,800 ครับ แล้วก็สเต็ม 1,200 ตะเกียบ 2,200 เอ้ย 2,400 ยางเส้นละ 950 บาทนะครับ คูณ 2 นะ 1,900 นะครับ เบาะ 1,400 hub guard หน้าหลัง 950 บาทนะครับ ข้างหลัง 550 ของ G Sport นะ 550 แล้วก็การ์ดหน้าอีก 400 นะครับ ส่วนเป๊กได้ฟรีของเพื่อนมา <laughs> แล้วก็หลักอานได้ฟรีครับติดรถมา เฟรมได้ฟรีครับ ได้ support มาครับ โอเค บันได 600 บาท ขาจานได้มือสองมาครับ 2,600 ครับ ถ้ามือหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ได้มือสองมา ขอบล้อได้มือสองมาเหมือนกันครับ 1,100 แต่ก็เป็นสเปคดี ขอบ 2 ชั้นนะฮะ ซึ่งโดยรวมเนี่ย ถ้าจะประกอบรถแบบเนี้ยสักคันหนึ่งเนี่ย ถ้าแบบว่าเราซื้อประกอบเองนะ เราจะได้อะไรตามที่เราต้องการ 100% นะฮะ แบบว่าตามที่เราต้องการเลยนะครับ เบ็ดเสร็จงบคันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 30,000 อัพครับผม แค่ขอบล้อกับยางชุดล้อเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วครับ เนี่ยเอาผมตีให้ว่าชุดล้อหนึ่งอ่ะดุม 2,500 ขอบ 2,000 ยาง 1,100 นะ เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน ส่วนล้อหลังผมตีให้เป็นดุม 5,000 ขอบ 2,000 ยาง 1,000 เนี่ยแค่ชุดล้อก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วครับสองเกินด้วยหมื่นกว่าด้วย <laughs> ส่วนช่วงชุดคอนะปลอกแฮนด์ stem ตะเกียบเนี่ยประมาณเกือบหมื่น นะ22นั่นไอ้นี่24นี่ 1,200 นี่22 28นี่35ชุดคอ900หรือ 1,000 ตีไปเลย 1,000 เนี่ยชุดหน้านี้ก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะ ส่วนช่วงกลางเนี่ย เฟรมขาจานใบจานโซ่ เบาะหลักอาน นั่นแหละครับรวมกันเป็นเสร็จต้องมี 40,000 ครับสำหรับการประกอบรถแบบสเปคเทพสักคันหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เอาแบบประกอบง่ายประกอบเองซื้อมือสองมาประกอบแล้วก็ไล่เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นก็ดีครับค่อนข้างแนะนำโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำอะไรต่างๆแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆว่าเรียกว่าอะไรบ้างนะครับก็มีประมาณนี้ครับผม ใครเห็นรถคันนี้อยู่ฝั่งธนนะเรียกได้เลยครับผมชื่อตุ่นนะฮะ <laughs> ผมจะปั่นอยู่แถวนี้แหละครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ฮะสวัสดีคนด้วยนะครับผม ใช่ไหมสวัสดีทุกคนด้วยใช่ไหม ครับใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาทางแชทได้เลยนะครับส่งเป็นคอมเมนต์มาเลยก็ได้เดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ